สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไร ชาวราศีมังกรก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมถึงวันที่ 20 มกราคมนะคะการทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงที่2นะคะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำก่อนเลยนะคะ ว่าเดือนนี้นะคะ บรรยากาศการงานของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่10ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่2เหรียญนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรเหมือนคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหรืออาจจะเป็นชาวราศีกัน ราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้นะคะ งานค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนะคะ เป็นอะไรที่คุณต้องดูแลแบบตลอด มัน คือต้องดูแลแบบใกล้ชิดเลยนะ แล้วก็เหมือนว่า คุณจะต้องเอาหลายๆอย่างมารับผิดชอบอะนะคะ ความรับผิดชอบจะอยู่กับคุณค่อนข้างเยอะเดือนนี้ทำให้คุณเหนื่อย ภาระต่างๆ อะไรที่คนอื่นทำไม่ได้นะ เดือนนี้เป็นคุณทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ทำไปแล้วนะคะ ก็โดนแก้นะคะ หรือว่าคนสั่งงานอะ อาจจะสั่งมาแบบนี้ พอถึงเวลาที่คุณเอาไป คุณทำเสร็จแล้วอะเอาไป เขาก็จะบอกว่า อ้าว อยากได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันคุยกันแล้วมันไม่เคลียร์ หรือว่าคุยแล้วแบบ แทนที่จะจบในครั้งเดียวคือไม่จบนะ เดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทำอาชีพอิสระ หรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่ราชาถือดาบนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Chariot ค่ะ แล้วก็ไพ่สองดาบนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นชาวราศีธาตุลมนะคะ เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณมากๆนะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ชาวธาตุลมก็คือคนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ราศีตุลนะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีกุมนะคะ ซึ่ง ลักษณะของชาวธาตุลมอ่ะ เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดอะไรแบบเร็ว เปลี่ยนความคิดเร็วนะคะ ให้คุณดูลักษณะว่า เป็นเหมือนลมอ่ะ พัดมาค่อนข้างไวอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ เดือนเนี้ยที่คุณมีลักษณะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ย ค่ะ มีอุปสรรคเข้ามานะคะ ท้าทายความสามารถอีกแล้ว ก็คือเป็นปัญหาจุกจิกนะคะ เข้ามาเรื่อยๆอ่ะ ให้คุณต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอด ทำงานไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะ เดือนนี้ต้องเดินทาง ต้องติดต่ออะไรเงี้ยตลอดนะคะ แล้วก็มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจเดือนนี้ แต่ว่าตัวคุณก็เหมือนยังตัดสินใจไม่ได้อะนะคะ มันเหมือนกับคุณไม่รู้ว่าทางไหนคือทางที่ถูกต้องอะ คุณก็เลยเหมือนกับตัดสินใจไม่ได้ มันก็เป็นปัญหาที่หนักใจเหมือนกันนะคะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ ให้ผ่านพ้นไป ถ้าหากการตัดสินใจนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ช่วงเวลาของการตัดสินใจเนี่ย เดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะสมเหมือนคุณตัดสินใจไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลที่คุณได้มันไม่พอนะคะ คุณก็รอไปก่อนนะคะ เมื่อคุณพร้อมคุณก็ค่อยตัดสินใจนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องที่คุณยังพอจะรอได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ใครที่ว่างงานอยู่รองานอยู่เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ ราชาถือถ้วยค่ะ ตามมาด้วยไพ่ Temperance นะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินนะคะ ถือไม้เท้าค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่มีอายุกว่า เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็จะมีลักษณะ ใจเย็นนะคะ ใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือนะคะ ชาวธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศีมีน กรกฎ หรือว่าพิจิกนะคะ ค่ะ หรือว่าจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟก็จะมีลักษณะของคนที่ มีความเป็นผู้นำอะแล้วก็คิดแก้ปัญหาเก่ง ทำงานเก่งนะคะ แต่ว่าใจร้อนนะ ชาวธาตุไฟก็คือคนที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะ เหมือนจะมีคนเข้ามานะคะ ช่วยเหลือคุณนะ หรือว่าหากคุณขอความช่วยเหลือนะคะ คุณก็จะได้รับแต่โอกาสการเริ่มต้นนะคะ เกี่ยวกับการงานเนี่ยยังไม่เริ่ม แต่ก็มีการขยับนะคะ เหมือนคุณพยายามเต็มที่แหละเดือนนี้ เหมือนว่าชาวราศีมังกรที่ว่างงานน่ะคุณไม่อยู่เฉยๆแล้วนะ คุณก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งก็มีความคืบหน้าด้วย แล้วก็บางท่านน่ะ บางคนอาจจะแบบเพิ่งตกงานหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งจะว่างงานอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เหมือนแบบกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงาน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ การเงินนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่1ถ้วยค่ะ ตามมาด้วยไพ่5ไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้าค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ หรือว่าธนูนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีลักษณะแบบชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะ คือเป็นคนที่ เหมือน แก้ปัญหาเก่งแต่ว่าก็มีความใจร้อนนะคะ เดือนนี้นะคะ จะมีคนที่แบบหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามานะคะ หากคุณร้องขอแต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะ การมีปากเสียงเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรพวกนี้นะคะ จะพูดจาอะไรก็คือให้พิจารณาเยอะๆ เพราะว่าเวลาที่พูดไปแล้วบางครั้งมันมีความเครียดเนาะ มันมีค่าใช้จ่ายที่แบบ คุณเองก็ไม่ค่อยจะอยากจ่ายอะมันก็เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีความเครียดก็ระมัดระวังที่จะมีปากเสียงกับคนรอบข้างนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ยังไงก็ผ่านไปได้เพราะว่าถ้าคุณไม่ไหวอะมีคนช่วยนะคะค่ะจบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะของชาวราศีมังกรนะคะในเดือนกรกฎาคม 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ